ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัยมีวินัยจราจร สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรากลุ่มลูกวัดสิงห์ชอบทำดี
หนูเด็กหญิงศิรินทาจงธรรม
ผมเด็กชายพินันบุญช่วย
หนูเด็กหญิงจารุวรรณอัครศรี พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนวัดสิงห์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงงานคุณธรรม ลูกวัดสิงห์วัยใส ใช้ถนนอย่างปลอดภัย มีวินัยจราจร
ท่านคณะกรรมการทุกท่านคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าโครงงานนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวพวกหนูขออนุญาตอธิบายให้ท่านฟังนะคะ เรียนวัดสิงห์เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ใกล้กับถนนสายหลักทำให้มีรถสัญจรผ่านเป็นจำนวนมาก อีกทั้งถนนภายในโรงเรียนเป็นถนนสาธารณะของชุมชน ที่มีรถของผู้ปกครองและประชาชนในพื้นที่ที่ใช้กันเป็นประจำ ซึ่งจากการสังเกตพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนของผู้ปกครองที่มารับส่งนักเรียน และประชาชนในพื้นที่ พบว่าผู้ปกครองและประชาชนในพื้นที่ขับรถด้วยความเร็วขณะเดียวกันพฤติกรรมของนักเรียนโรงเรียนวัดสิงห์ก็กล่าวได้ว่ายังขาดวินัยและความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนจะเห็นได้จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักเรียนโรงเรียนของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนักเรียนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมได้แก่ชอบวิ่งเล่นบนถนน เวลาข้ามถนนไม่มองซ้ายมองขวาก่อนข้าม เป็นต้น พฤติกรรมดังกล่าวอาจก่อให้เกิดอันตรายได้
จากปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน จึงทำให้พวกหนูรวมกลุ่มกันขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่ากลุ่มลูกวัดสิงห์ชอบทำดี จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรม ลูกวัดสิงห์ไว้ใส ใช้ถนนอย่างปลอดภัย มีวินัยจราจร โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ
โดยเราใช้สิงห์โมเดลร่วมกับหลักอริยสัจสี่มาเป็นฐานในการดำเนินงานดังนี้ครับ ขั้นแรกคือขั้นทุกข์ S ตัวแรก Search สำรวจปัญหาพฤติกรรมของนักเรียน พบว่านักเรียนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม หลายประการ โดยปัญหาที่กลุ่มของเราอยากแก้ไขคืออุบัติเหตุจราจร ขั้นที่สอง สมุทัย I ตัวที่สอง Inform นำปัญหาที่พบมาปรึกษาขอคำแนะนำพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนวัดสิงห์และปรึกษาแนวทางในการทำโครงงานคุณธรรมกับครูที่ปรึกษาโครงงาน พร้อมทั้งร่วมกันหาสาเหตุหลักและสาเหตุที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์ โดยขอนำเสนอเป็นตารางวิเคราะห์สาเหตุดังนี้ครับ ขั้นที่สามคือขั้นนิโรธ Insight คือการระดมสมองโดยกำหนดเป้าหมายในการแก้ปัญหา เป้าหมายเชิงปริมาณ คือต้องการให้กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงงานครบทุกคน เป้าหมายเชิงคุณภาพ คือต้องการให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้เรื่องจราจร ตระหนักถึงความปลอดภัย และปฏิบัติตนในการใช้รถใช้ถนนได้อย่างถูกต้อง ขั้นที่สี่คือขั้น Mark เป็นตัวที่สาม Negotiate คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติโดยมีทั้งหมด สาม กิจกรรม ผมจะพามารู้จักกิจกรรมที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้ที่หนึ่งลูกวัดสิงห์วัยใสค่ายเสริมสร้างวินัยจราจร โดยนำกิจกรรมมาถอดบทเรียนอริยสัจสี่ดังภาพนี้ครับ โดยกิจกรรมแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ สาม ฐาน ฐานที่ หนึ่ง เครื่องหมายจราจรน่ารู้ โดยกลุ่มของเราได้อธิบายเครื่องหมายจราจรแต่ละชนิดที่นักเรียนได้พบเห็นบ่อยครั้งบนท้องถนน ว่าป้ายแต่ละชนิดต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างไร เพื่อที่นักเรียนจะได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเวลาใช้รถใช้ถนน ฐานที่ สอง สัญญาณมือจราจร ได้อธิบายสัญญาณมือจราจรว่าแต่ละท่าผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อส่งเสริมวินัยจราจรให้กับนักเรียน ฐานที่ สาม สร้างทางม้าลายสามมิติ เราได้แบ่งกลุ่มสร้างทางม้าลาย เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้จักทางม้าลาย และรู้ประโยชน์ของทางม้าลาย
กิจกรรมการเรียนรู้ที่สอง ลูกวัดสิงห์วัยใส ตระหนักถึงความปลอดภัย ลดอันตรายต่อตัวเรา โดยนำกิจกรรมมาถอดบทเรียนอริยสัจสี่ดังภาพนี้
โดยกิจกรรมนี้มีกิจกรรมย่อยสามกิจกรรมด้วยกัน โดยเริ่มจากกิจกรรมย่อยที่หนึ่ง โดยให้นักเรียนตระหนักถึงความปลอดภัย โดยถ่ายทอดออกมาเป็นคำขวัญ กิจกรรมย่อยที่สอง โดยพูดเสียงตามสายในช่วงเช้าและช่วงเย็นในขณะผู้ปกครองมารับส่งนักเรียน เพื่อเป็นการรณรงค์ให้สวมหมวกนิรภัย และมีวินัยจราจร กิจกรรมย่อยที่สาม โดยเดินแจกแผ่นพับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ในการส่งเสริมให้ผู้ปกครองของนักเรียน มีวินัยจราจร
กิจกรรมการเรียนรู้ที่ สาม ลูกวัดสิงห์วัยใส มีแหล่งเรียนรู้ที่ปลอดภัยปลูกฝังวินัยจราจร โดยนำกิจกรรมมาถอดบทเรียนอริยสัจสี่ดังภาพนี้ค่ะ
โดยกลุ่มของพวกเราได้เป็นแกนนำในการอาสาเป็นจราจรน้อย ทำหน้าที่เหมือนตำรวจจราจร เพื่อให้นักเรียนได้ใช้โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ นอกจากนี้ยังได้จำลองสถานการณ์ให้นักเรียนเป็นผู้ขับขี่ โดยให้นักเรียนปฏิบัติตามคำสั่งของป้ายจราจร รวมถึงการหยุดรถตรงทางม้าลาย ให้คนเดินข้ามถนนไปก่อน เพื่อที่นักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนในการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้อง และนักเรียนได้เป็นผู้ลงมือกระทำด้วยตนเอง ทำให้ความรู้ที่เกิดขึ้นเป็นความรู้ที่ยั่งยืนและคงทน รวมถึงยังเป็นการปลูกฝังวินัยจราจรให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนอีกด้วย จี ตัวสุดท้าย เกส ประเมินผลการดำเนินงาน เราได้ร่วมกันออกแบบเครื่องมือเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลแต่ละกิจกรรม เพื่อเป็นการตรวจสอบว่ากิจกรรมที่จัดขึ้นนั้นได้บรรลุเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้หรือไม่ กิจกรรมที่หนึ่ง ออกแบบเครื่องมือเป็นแบบทดสอบเพื่อวัดความรู้ในเรื่องจราจร กิจกรรมที่สอง ออกแบบเครื่องมือเก็บข้อมูลเป็นแบบสังเกตพฤติกรรมการสวมหมวกนิรภัยของผู้ปกครองและนักเรียน ผลการดำเนินงานปรากฏว่าโครงงานนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทั้งสามข้อ รวมถึงอุบัติเหตุจราจรที่เคยเกิดขึ้นนั้นไม่เกิดขึ้นอีกเลย
และสุดท้ายนะคะ ถึงแม้เราจะเปลี่ยนคนทั้งโลกให้มีวินัยจราจรไม่ได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนตัวเองให้มีวินัยได้ เพื่อลดอุบัติเหตุและความสูญเสีย
อุบัติเหตุไม่ใช่ของกรรมแต่เพียงการกระทำที่ประมาท
ขอบคุณค่ะ